บ้านนี้ผีดุ คืนนี้เสนอ เสียงหัวเราะจากโลงศพ เออคนไข้เป็นอะไรเหรอครับ
คุณหมอคะ ช่วยดูสามีของดิฉันหน่อยเถอะค่ะ
อ๋อได้ครับเออเดี๋ยวขอตรวจดูหน่อยนะ
เขาไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม ผมเสียใจด้วยครับ
เอ่อหมายหมายความว่า
คือสามีคุณสิ้นใจแล้ว
<laughs>
หักอกหักใจซะบ้างเถอะลันจวนเอ้ย เขาไปสบายแล้วนะ
เขาไม่น่าจะตายเร็วอย่างนี้เลย โธ่
กินข้าวกินปลาซะหน่อยเถอะลูกนะ
ไม่ ฉันกินไม่ลงหรอกจ้ะแม่
เดี๋ยวแกก็จะไม่สบายไปนะ
ฉันอยากตาย ฉันอยากตาย
ลูกเอ้ย คิดอะไรอย่างนั้นไม่เอานะ ลูกต้องคิดบ้างสิ ว่าการเกิดแก่เจ็บตายนะเป็นของธรรมดา
แต่ว่า
ถ้าลูกรักแม่ ลูกต้องกินข้าวนะลูกนะ อย่าทำให้แม่ไม่สบายใจ นะ กินสักคำสองคำก็ยังดี นะลูกนะเออเออนี่ไงนี่ไงนะ แม่เตรียมมาให้แล้วกับข้าวกับปลานะ
ให้พระสวดเสร็จก่อนเถอะจ้ะ
เออก็ได้แต่ว่าลูกต้องกินนะ
จ้ะแม่
พระสวดแล้วไปเคาะโลงบอกให้สายันเขาฟังพระสวดสิลูก
แม่ พี่จ๋า ฟังพระสวดนะจ๊ะ
จะไปไหนเลยลูกแต่งเนื้อแต่งตัวเหมือนกำลังจะออกไปจากบ้าน
ฉันจะไปหางานทำจ้ะแม่
อ้าวทำไมล่ะ
ฉันเหงาจ้ะ อยากจะทำงาน แม่ฉันไปทำงานด้วยนะ
จะดีเลยลูก
ดีกว่าให้ฉันอยู่เฉยๆ
อ่ะตามใจ และอย่ากลับให้เย็นนักนะแม่เป็นห่วงรู้ไหม
จ้ะแม่
แม่ขอให้ลูกโชคดีนะ
สมพรปากจ้ะแม่ ฉันโชคดีที่ได้งานทำสมใจนึก เป็นบริษัทส่งสินค้าออกที่มีชื่อเสียงมาก หลักฐานมั่นคง และที่บริษัทนี้เองทำให้ฉันได้พบกับคุณนิพนธ์ เขาเป็นผู้ชายที่มีรูปร่างสง่างาม มีความรู้ เป็นนักเรียนนอก หน้าตาคมสัน คุณนิพนธ์ไม่รังเกียจที่ฉันเป็นแม่ม่าย เขาเอาอกเอาใจฉันมาก ทำให้ฉันเริ่มจะใจอ่อน แล้วก็ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับพี่สายัน
ผมจะไปหาคุณแม่คุณ สู่ขอคุณให้เป็นทางการ ท่านจะเรียกสินสอดสักเท่าไหร่ผมก็ไม่ว่านะ ผมรอต่อไปไม่ไหวแล้วอะ
คุณแม่ท่าน ไม่เห็นแก่เงินหรอกค่ะ อีกอย่างหนึ่งฉันก็ไม่ใช่สาวแซ่ที่ไหน เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วก็ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ
อืม เรื่องอะไรครับ
พี่สายันขอร้องไว้ก่อนตายว่า ให้ฉันเก็บศพไว้ร้อยวัน แล้วก็ไว้ทุกหนึ่งปี ไม่ให้มีชายคนใหม่ภายในเวลาสามปี ฉันก็ให้สัญญาเขาไว้แล้วค่ะ
โธ่ สัญญาอะไรกับคนตาย ป่านนี้เขาไปผุดไปเกิดแล้วอ่ะ ตายไปพ้นทุกข์ แต่ใช่คนอยู่ข้างหลังมีความทุกข์แทนเนี่ย ผมว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะ ผมยอมไม่ได้ แล้วก็ไม่ยอมด้วย นะครับ ให้ผมไปพูดกับคุณแม่คุณนะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ คุณนิพนธ์ไปเจรจาสู่ขอฉันกับแม่ แม่ก็ไม่ว่าอะไร สินสอดทองมั่นก็ไม่ได้เรียกร้องแล้วแต่จะให้ กำหนดวันแต่งงานกันอย่างรวดเร็ว ซึ่งฉันเองก็ต้องยินยอมแต่โดยดี เพราะฉันก็รักคุณนิพนธ์เหมือนกัน แต่งงานกันได้สามวัน คุณนิพนธ์ก็พูดกับฉันว่า
เอาศพคุณสายันเนี่ยเข้ามาสวดอีกสามวัน แล้วจัดการเผาซะเลย เขาจะได้ไปผุดไปเกิด ไม่งั้นวิญญาณของเขาเนี่ยอาจจะวนเวียนอยู่กับเราก็ได้นะ
แต่ว่า
ทำอย่างที่ผมบอก ดีไหมครับคุณแม่
อืม ก็ดีเหมือนกันนะจะได้หมดห่วง
แม่จ้า
ทำตามที่คุณนิพนธ์เขาบอกเถอะลูก
ฉันก็ผิดสัญญาสิจ้าแม่
ยังไงยังไงลูกก็ผิดสัญญาอยู่แล้วล่ะ ที่แต่งงานใหม่ก่อนสามปี ค่ะตกลงค่ะคุณนิพนธ์สวดอีกสามวันแล้วก็เผาเลย
ครับคุณแม่
คืนแรกที่ตั้งศพก็ได้เรื่องเลย ขณะที่ทุกคนและเพื่อนบ้านมานั่งฟังพระสวดศพอยู่นั้น เหตุการณ์อันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คุณพระช่วย เสียงเสียงหัวเราะดังมาจากในโลงศพพี่สายัน แม่จ๋าฉันกลัว
ทำใจดีๆไว้ลูกไม่ต้องกลัวนะลูกนะ
ไม่ต้องกลัว ผมจัดการเอง คุณสายัน เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแล้วนะ อย่ามาหลอกหลอนพวกเราอีกเลย ผมจะเลี้ยงภรรยาของคุณให้ดีที่สุด
อ้าวดูสิ คุณพระคุณเจ้านั่นแขกเรือพระเจ้าอะไรวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้วโธ่ พ่อสายัน
โอ้ยทำไงดีแล้วจ้ะแม่ฉันกลัว
ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะพ่อสายันอย่ามาหลอกหลอนกันเลย สวดครบสามวันแล้วก็จะเผาส่งวิญญาณให้ไปผุดไปเกิดนะพ่อนะ ตายแล้วช่วยด้วยโลงแตก
พี่สายัน พี่สายันฉันกลัวแล้ว กลัวแล้วจ้ะกลัวแล้ว กลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะอยู่กับผมไม่ต้องกลัวไม่มีใครมาทำอะไรละจูได้หรอกนะ
กลัว กลัวกลัวกลัวอย่า อย่ อย่ามาทำอะไรฉันเลยนะอย่า อย่ากลัวกลัว
โธ่ ลันจวนลันจวนลูกแม่โอ้ตั้งสติให้ดีๆทำใจดีๆไว้ไม่มีใครทำอะไรลูกของแม่ได้หรอกนะ
ฉันกลัวแล้ว อย่า อย่าทำอะไรฉันเลย ใช่ฉันผิด ฉันผิดสัญญา โธ่ อย่าอย่าทำอะไรฉันนะ อย่า
คุณนิพนธ์ทำไงดีล่ะฮะ
ผมว่าพาไปส่งโรงพยาบาลดีกว่าครับคุณแม่
เออดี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 ไปไปพาไปส่งโรงพยาบาลเร็วๆเข้าไป
ครับครับคุณแม่ครับ
กลัวกลัวแล้วอย่า อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวอย่า
โอ้ลูกแม่คุณหมอคะลูกอีฉันจะหายไหมคะเนี่ย
เอ่อคนไข้มีอาการทางประสาทหวาดกลัว ต้องให้พักฟื้นแล้วก็เยียวยากันสักพักก็จะหายครับ
เวรกรรมจริงๆ แม่สงสารลูกจริงๆนะลันจวนเอ้ย
กลัว กลัวกลัวแล้วกลัว ผัวมาหัวเราะเยาะฉันเขาตายแล้ว แต่เขาหัวเราะได้ หัวเราะดังมาจากโลงศพ ฉันฉันผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเขา เวลานี้เขามาชวนฉันทุกวันให้ฉันไปอยู่กับเขา แต่แต่ฉันไม่ไปกับเขาหรอก แต่ฉันก็กลัวเขา กลัวเขาจริงๆ
โอ้ ลูกแม่ โอ้เป็นบ้าเป็นบอไปซะแล้วโธ่เอ้ยลันจวน